ฐานะผมพิธีกรต้องเป็นกลางขยี้มันครับ 3 2 1 battle
นี่นะคะ นี่คือชุดเล่นเกมใช่ไหมคะ นี่คือเธอสวยเหลือเกินนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีประหม่าไปบ้างค่ะเพราะร้างจอเกมไปเป็นปีอดีตเซียนเกมอั้ม พัชราภาเลยต้องปัดฝุ่นนะคะ
ตอนนี้คุณอัพของพวกเราเป็นไงบ้างครับผมว่าน่าจะ
ก็ลุ้นกันซะหน่อยค่ะซ้อมวางกลยุทธ์มาจากที่บ้านเพื่อเอาชนะคู่แข่งบนเวทีนะคะ
พี่อ้ำน่าจะได้เปรียบมากเลยนะครับ
นอกจากเป็นตัวแม่เรื่องของ acting ถ้าเป็นเรื่องเกมก็เข้าขั้นคุณแม่เหมือนกันค่ะ
น่าจะได้หนึ่งดาวแน่ๆมี Bowler เข้าไปด้วยนะครับหนึ่งตัว
ตั้งทีมเป็นของตัวเองเอาไว้ลงแข่งขันจริงนะคะ
อยู่ข้างในด้วยครับ เกมที่สองดาวแน่ๆครับ
วันนี้สมาชิกก็ตามให้กำลังใจกันแน่นเลยค่ะ รับการกลับมาของหัวหน้าทีมสาวสวยนะคะ เรื่องเกมทุ่มเทขนาดนี้ยอมรับว่าล็อกอินเข้าเกมเมื่อไหร่ก็ต้องใช้เวลาเยอะเลยค่ะ
85 แล้วครับ เหลือเวลาอีก 40 วินาทีฮะ
เรื่องของวินัยสำคัญมาก มีกฎคือเล่นเกมแบบวันเว้นวันนะคะ แล้วก็เล่นเฉพาะกลางคืนเท่านั้น และสำคัญที่สุดก็คือต้องจัดลำดับความสำคัญในชีวิตให้ได้ อย่างถ้ามีงานเนี่ยงานต้องมาเป็นอันดับแรกค่ะ
ยอมให้เราป่ะ
ถ้าเขาควีนตื่นอ๋อเวลาทำงานก็ไม่เล่นสิคะ <laughs> ไม่ยากเลยเพราะอ้ำไม่ได้ค่อยรับงานทุกวันอยู่แล้วค่ะอ้ำก็เลยมีเวลาว่างมาก แต่พอรับงานเหมือนปีครึ่งที่ผ่านมาคุณพ่อนางอะทำงานแบบต้องตื่นแต่เช้า แล้วอ้ำมีวอลกันวันเว้นวัน ซึ่งอ้ำก็ไม่ว่างก็เลยขอเขาว่าเออเราขอพักก่อนนะช่วงนี้
ตอนนี้ครับทีมแห่งประเทศไทยครับกำลังจะเป็นแชมป์ได้ Throne of Glory และเขาครับได้แชมป์ไปแล้วครับ Throne of Glory ทีมจากประเทศไทยโมโนริเบค
ค่ะดาราขาเกมบ้านเรามีอยู่หลายคนนะคะ สร้างกระแสในกลุ่มคนเล่นเกมก็มาก แต่นอกจากความบันเทิงเกมยังเป็นเรื่องจริงจังขึ้นหลังจากการกีฬาแห่งประเทศไทย รับรองให้การแข่งขันเกมเป็นกีฬา e-sport แล้วนะคะ จังหวะเดียวกับที่นักกีฬา e-sport ชาวไทยแสดงฝีมือ คว้าแชมป์การแข่งขันเกม ROV ที่ประเทศเวียดนามแบบพอดิบพอดีเลยค่ะแล้วก็ล้มตัวเต็งจากไต้หวันจนสร้างกระแสกันฮือฮานะคะ ซึ่งก้าวแรกของการผลักดันจากภาครัฐก็ทำให้คนในวงการเกมมีความหวังขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ก่อนจะมองไปไกลกว่านี้ เรื่องใหญ่ที่ต้องทำให้สำเร็จก็คือการสร้างความเข้าใจต่อกีฬา e-sport นี่ล่ะค่ะ ไม่ใช่แค่ทัศนคติของคนทั่วไปที่มองว่าเกมยังเป็นเรื่องไร้สาระอยู่นะคะ แต่ต้องปรับเปลี่ยนความเข้าใจของนักเล่นเกมเองด้วยว่า คนที่จะเป็นนักกีฬา e-sport ได้นั้นไม่ใช่แค่เล่นเล่นเล่นเท่านั้น แต่ต้องมีวินัยด้วยค่ะ
ผมว่ามันอยู่ที่การแบ่งเวลาครับ แล้วก็ฝึกฝน เพราะบางคนก็เล่นแค่ความสนุกอย่างเดียว แต่ถ้าแบ่งเวลาและฝึกฝนดีๆ เราก็ไปถึงจุดนั้นได้ครับ ใช่ครับต้องใช้ความร่วมมือทั้งสองฝั่งครับเพราะคนบางคนอคติเยอะมาก ใช่ แล้วก็มีแต่เรื่องไม่ดีก็โทษแต่เกมครับ มันอยู่ที่การเลี้ยงดูแล้วก็ทัศนคติของแต่ละคนด้วย
ก็อีสปอร์ตก็คือเหมือนนักกีฬาเลยนะครับ มีการซ้อมเป็นเวลาเล่นเล่นเล่นเป็นเวลาไม่ใช่เล่นทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่แบบว่าเล่น12ชั่วโมงเล่นเล่นทั้งวันแล้วบอก e-sport นะไม่ใช่มันน่าจะปรับความคิดเรื่องแบบว่ามองเกมในอีกมุมหนึ่งว่าแบบ เป็นเหมือนกีฬามองเกมเป็นกีฬาเลยครับไม่ใช่มองเกมเป็นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ
Country level as one of the top country having the best player in the world.
ในภูมิภาค อาเซียนมีการเติบโตด้านกีฬาอีสปอร์ตมากที่สุดนะคะ
We have already proven in some tournaments
ระหว่างปี 2015 ถึง 2019 ค่ะ โดยมาเลเซียมีนักกีฬาอีสปอร์ตติดอันดับทำเงินได้มากที่สุดเป็นอันดับที่
that excel in international competitions.
15 ของโลกเลยนะคะ
Yeah, and as users.
ขณะที่บ้านเราเองมีการจัดตั้งสมาคมไทยอีสปอร์ตและเตรียมส่งนักกีฬาอีสปอร์ตไทยทีมแรกไปแข่งขันในเวทีนะคะ e-sport World Championship ด้วยที่เกาหลีใต้ ซึ่งอนาคตของกีฬาอีสปอร์ตในบ้านเราจะเป็นยังไงคุณผู้ชมต้องลองติดตามกันดูนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับทั้งผู้เล่นแล้วก็การสนับสนุนความเข้าใจจากสังคมด้วยค่ะ